กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดกันสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยในสำหรับวันนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนเที่ยงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องมาหาทางเฮือนบ่าวมานเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิมาเบิ่งเยี่ยมยามเพิ่นทางเฮือนทางซานเพิ่นว่าแล้วแล้วบ่พี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็อากาศร้อนๆ พี่น้องเนาะ ก็ทางบ่าวเก้าก็ได้ซื้อน้ำเย็นมาฝากช่างเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็แดดก็อยู่บ้านบ่าวเก้า โอ้ แดดแฮงเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็บ่ได้ไปตัดอ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พอดีได้อยู่เฮือนก็ได้มาเยี่ยมยามเบิ่งถึงเฮือนบ่าวมานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่หลายอย่าห่าง ไปทักทายสบายดีทางทีมงานกันเลยพี่น้อง ไปกันเลย และเพิ่นก็เดี๋ยวบ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องไปอันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย บ่าวเก้าซื้ออันน้ำโค้กพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ไปฝากช่างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย แต่เฮือนซานเพิ่นแล้วบ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาส่องเบิ่งแหน่จังเด้ <laughs> พี่น้องเอ้ย
บ่มีน้อยบ่มาได้มื้อนี้ได้ โอ้
อ้าว สบายดี ลุงมืดสบายดี โดย สบายดี บ่าวลาวเซนเนาะ
โอ้ย สบายดี
โดย มื้อนี้ก็ซื้อเป๊ปซี่มาฝากเจ้ามื้อนี้ก็ได้
ตามคำขอบ่ได้
โดย อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดเวียกเมื่อย ทางบ่าวเก้าก็ซื้อเป๊ปซี่มาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ย โตใกล้สิแล้วแหละเนาะ บ่าวลาวเซนเนาะ
โดย โดย สามอีกมื้อแล้วเนาะ
โดย
เราก็หยุดมื้อนะ
โดย โดย
ปูเนาะมื้อเนาะ
โดย มื้ออื่นก็ถือว่าแล้วเนาะ บ่าวลาวเซนเนาะ โอ้ ยังฝานี่อีกเนาะ
ยังฝานั้น
ยังฝาบางพี่นำแน่พี่น้อย
ยังไงห้องก็ยังบ่าวเนาะ เนาะ
โดย นี่แหละ ถ้าว่าเขาเล่นกล้องแฮงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อย สบายดีไอ้แก้ว โดย <laughs> ทางอ้ายเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียก อ้าว กิน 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 เอาเลย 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 ตามสบายเลย บ่าวลาวเซนน้อย เพิ่นกันลงมือกันแต่เช้าๆ พุ้นพี่น้อย
ได้เงินบ่าวเก้าเฮ็ดหลังคาเหรอ
ยังอยู่
ยังบ่
แม่นยังอยู่คือเก่า
โครงเรียบร้อยเนาะ
แม่นแต่ว่ารองบอยู่บ่เราเอ้ย รองบจากทางผู้ใหญ่เพิ่นหั่นแหละ
เดี๋ยวไปอยู่เลยคุณโคค่อยเสายังไม่ได้ตั้งเลย
<laughs>
ตั้งเสาไว้เนาะค่อยเนาะ
เลย
เงินหลังน้อยๆของค่อย
ทางเฮือนบ่าวเก้าก็ได้คอย ขึ้นหลังคา เว้าผิดไปแล้วพี่น้อง ขึ้นโครงหลังคาไว้เรียบร้อยพี่น้องแต่รอแต่แผ่นฮาโลซิ่งพี่น้องเอ้ย
เนี่ยผมข้างในเพิ่นก็ต้องตัดอยู่
เข้าไปเบิ่งเพิ่นข้างในก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียงเพิ่นสาบตัดๆ พี่น้องเอ้ย สบายดีลุง สบายดี
สบายดี
โดย
ใจหลาย
โดย โดย มื้อนี้ก็ซื้อเป๊ปซี่มาฝากเด้อ มื้อนี้ก็คอย
ขอบใจหลายๆ เด้อ
โดย
เมื่อยแล้วเฮ็ดนี่ก็ได้
แม่นละ ช่วงอากาศร้อนพร้อมพี่น้องเอ้ย เมื่อยก็พากันพักหยุด
พักไปนำ เฮ็ดไปนำ
แม่นละ
เป็นเท่าจะขึ้นเดือน 4 นี่นะ
โดย โอ้ ให้ทันขึ้นเดือน 4 นี่บ่
เดือน 4 ของใหม่นี่แหละ
อ๋อ
เร่งงานละ เมื่อยจนบ่ได้พักเลยมื้อนี้
โดย โดย เร่งให้แล้วนี่แหละเนาะ ให้ทันเดือน 4 นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ย ได้กินน้ำเป๊ปซี่ย้อน
โดย
ขอบใจหลายๆ เมื่อยแล้ว
โดย
ซอยพี่น้องซื้อดอก บ่ได้รับจ้างดอก มาดีซอย
อ๋อ ซอยทางประมาณเพิ่นบ่
ซอยประมาณ
พี่น้องเอ้ย ทางก็ อันนี้ก็คือเป็นทางน้าบ่าวทางประมาณเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาซอยหลานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาซอยหลาน หลานบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
โดย
มาซอย
ถ้าบ่มีเงินคำซอยก็ได้ซอยด้วยเหื่อด้วยแฮงเนาะ
ซอยเหื่อซอยแฮง
พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็
ห้ามื้อหกมื้อแล้วได้มาซอย
โอ้ ห้าหกมื้อแล้วบ่
หกมื้อนี้แล้ว
<laughs> นั่นแหละ ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยเป็นค่อยไป
มันก็บ่มีเงินแล้ว เราก็เลย
โดย
คนพิการเนาะ บ่มีเงิน
แม่นละ
หาบ่ได้
คนพิการซอยๆ กันนั่นแหละพ่อ
โดย โดย โดย
ถ้าเฮาบ่ซอยหลานเฮาก็จักสิไผสิมาซอยหลานเฮา
แม่นแล้ว
เฮาบ่มีเงินมีคำก็ด้วยเหื่อด้วยแฮงนี่แหละ
เหื่อแฮงซอยเฮา
แม่น
เงินบ่หลาย เงินมีน้อย
แม่น ทางฝีมือเพิ่นก็บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย คักๆๆ งามๆ เนียนกริบเลยพี่น้องเอ้ย เสียงปั่นดังสดสวดอยู่พี่น้อย
<laughs> เอาไปเทละตอนเอา
เลย
มันผู้เดียวมันบ่ไหวอยู่ในไร่ด้านนี่ เอาไฟมันสร้างบ่อยกะผู้เดียวแล้ว
<laughs> พอเดียวเพิ่นนี่บ่นะก็ได้
ผู้เดียวแล้ว
ขึ้นพาไฟพามันแล้วเนาะ
สร้างแก้วสมปูนจนเหงานะ สามคน
<laughs> สร้างแก้วก็จนเหงา
เหงาแล้ว
ผสมปูน
สมปูน
พี่น้องเอ้ย จนนอกย่างบ่อห้อยไปเลยเนาะ
โอ้ย
ช่วงนี้อากาศร้อนแห้งเอ้าแห้งพี่น้องเอ้ย ทางเราก็ไปจับอ้อยกับจนว่าหน้าเลยหน้าดำบ่เก้ากับพี่น้องเอ้ย
เออ
ร้อนแห้งซะได้
ฮ้อนแล้ว
แดดเดือน4เดือน5แล้วบ่เนาะ
เออ
สุดยอดเลยแหละ
ฮ้อนหลาย
เมื่อยลงมากินน้ำกินน้ำก่อนเด้อพักก่อนเด้อพอทอเอ้ย
โดยกินน้ำแล้วได้กิน
เล
น้ำ
ยกะสิ
หวานเป๊ปซี่แล้วขอบใจละลายเด้อ
เลย กะสิย่างมาหาทางสั่ง สั่งเบาลาวเซโนก่อนพี่น้องไอ้บ้านนี้
โอ้ยกินน้ำเป๊ปซี่ก่อนนะ
เลยเอาเลยตามสบายกินรสกินรส <laughs> มาเบิ่งสีมือเพิ่นปั้นพูดพี่น้องเอ้ย การปั้นนี่เบิ่งคือสิง่ายแท้จริงก็บ่ได้ง่ายเด้พี่น้องเอ้ย
มาเกาลองมาลองเกาลอง
โอ้ยขอบ่พลาดเนาะค่อยนำมาเล่าบ่พลาดบ่พลาด <laughs> การปั้นนี่คัดแคลนที่สุดพี่น้องเอ้ยว่าก็เคยเฮ็ดน้ำสร้างแก้วตอนนั้นกับพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะสั่งแก้วนี้เหรอ
กับทีมงานน้องไซล่าบ่สร้างแก้วอื่น สร้างแก้วพุ่นแหล้วทางทีมงานสายบุญพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
แซ่บหลายจุดที่ คือว่าเฮียเฮียพอดีเลย
เลย เลย
โอ้ยน้ำดีเด้จ้ะ มื้ออื่นก็ไปครับอายทางอายเจ้าไปมื้อเนาะ
เลย
อายทางเจ้าไปบ้านเมียเพิ่นบ้านใส่วะ
โอ้สิไปหับเพิ่นบ่นี่นะ
แม่นไปทำอะไรก็ซื้อกะโหลมาเลยเนาะ
<laughs>
ซื้อกะโหลมาให้เลย ก็ไปเปลี่ยนบานเราเก่าเลย
ฮะ
เปลี่ยนบานไหม
เปลี่ยนบานใหม่บานเป็นอะไรที่เขาว่าเปลี่ยนใหม่
บานน้อยๆพอเนาะ
บานน้อยเพราะว่านี่นะ
มันวิดประตูเลย
เออ
พิษไปเลยเนาะบานมันบุทึกจะอ่านเลย
บ่ถึกอย่างนั้นเลยเฮ้ยบ่ถึกแล้วพาไปเปลี่ยนได้บ่ล่ะซิน้อย
แม่เราเอามาใส่เลย
ต้องฟ้าไปเปลี่ยนเพราะว่ามันอันเดียวมันแตกหรือว่ามัน เขาพทอนมันแตกหรือว่ามันขี้ได้มันถึงหันถึงนี่ยันเพิ่นบ่อันไหนเฮาหั่นนะ
เขาไปถามมาแล้วเพิ่นให้เปลี่ยนบางที่มันก็บ่มีเนาะ
เลย
มันเข้าวงกบคือคนละห้านอยู่จักคนบอก
เฮาต้องวัดอันวงกบคักๆแน่เลยไปแล้วก็ไปวัดเอาบัดนี่นะ
จะเพิ่นให้เปลี่ยนมีให้เปลี่ยนบ่มื้ออื่นมื้ออื่นไปที่โนเนาะ
มีแน่นอนไปหาห้านเพิ่นรถเฝ้าไป โอ้ทางบ่าวลาวเซโนเพิ่นก็อันนั้นพี่น้องเอ้ย
มีก็ ส่วนหลายของเก่าถ้าบ่มีเขาก็ถือกลับมาคือเก่าเนาะ
แม่นแม่น
มาแก้ไขเอา
แม่น
แต่ถามไปแล้วเนาะเปลี่ยนถ้าว่ามีให้เนาะ ถ้ามีนะ
ต้องแล่นไปหาห้านเพิ่นเลย
โอ้ แพงใส่เสื้อบาใส่รถเนาะไปอื่น
<laughs>
ซาเล้งเขาถ้ารถเที่ยวรถไถไปเนาะ
รถไถต้องรถไถแน่นอน
แม่ ว่าซาเล้ง
มีจักแผ่นนี่นะ
แม่นเปลี่ยนมาเลยเนาะ
เปลี่ยนไปเลยมัน
ถือแต่อันนั้นปอกเยี่ยมเนาะ
หนึ่ง สองสาม สี่พี่น้องเอ้ยห้า บานใหญ่มีด้วยนะ
ถือแต่บานปอกเยี่ยมเนาะ
อ๋อ
บานใหญ่ยังไม่ได้แทกเบิ่งยังไม่ได้แทก
เลยเลย
เดี๋ยวเลิกงานไม่แรงแทกเบิ่งเนาะบานใหญ่ถ้าบ่ถือก็เปลี่ยนหมดเลย
เลย พี่น้องเอ้ย
โอ้
บานบ่ถูกสร้างเป็นอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
คันซาเล้งมันได้ใส่ซาเล้งไปแทกให้
เลย อันนี้นะสงสัยเป็นช่วงประเทศนะมันสงสัยเป็นไม้ดิบแหละกับพอดีไม้ตายมันเหี่ยวลงได้บัดนี้บ่เล่าเอ้ย
จักหัวบ่แน่ใจ
มันเหี่ยวลงได้
บ่แน่ใจกัน
มันเหี่ยวลงอยู่แล้วนี่ไม้นี่นะไม้ดิบเด้
บ่แม่นเลย เพิ่นสั่งผิดบ่เลย
ย่านอยู่
วงมันน่ะวงมัน70อันนี้น่ะ69 มัน
มันหาบ่จบได้ทางออกที่ดีเลยนะ
<laughs>
อันนี้ก็อันนี้80อันนี้81นะ
อ๋อ
มันบ่ได้มันบ่เข้า
ลื่นกันมิลเดียว
เส้นหนึ่งเนาะ
เส้นหนึ่งพี่น้องอะลื่นกันเป็นเส้น ทางบ่อลาเซโนทางปูนทางยางฟงถึกหน้ากันจน <laughs> มุมแมวไอ้เบิดพี่น้องไอ้เพิ่นก็ได้ คืออะไรเฮ็ดเวียกมันต้องเปื้อนน้ำแน่เนาะบาลาเซโนเนาะ
แม่น
เฮ็ดเวียกน้ำปูนต้องเปื้อนพี่น้องเอ้ย
ประมาณวันจันทร์เนาะปูกะโลเนาะ
เลย วันนี้ก็พอดีทั้งว่า
มักจักสีอย่างลองมาลุ้นมันเด้อสีเพิ่นมักนะ
เลย
ไอ้หมายเพิ่นมักสีอย่างเนาะสีกะโลนี่
สีน้ำเงินก็งามอยู่
ทางบ่เก้าเดี๋ยวจะมักสีใดในใจ
ค่อยน่ะว่ามักสี นี่นะพี่น้อย
ค่อยมักสีขาวแทรกกับดำนะ
แม่นแม่นแม่นขาวขาวกับดำผสมกันแม่นแหละ
ขาวแทรกดำงามเด้อ
แม่นแม่น โอ้คนเด็ดตวดตวดพี่น้อย คักหลาย ทางสร้างวาลาเซโนสีมือเพิ่นสุดยอดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย อย่างเด้ประเทศทางนั้นเราตบ
เอ้า
ตบมันอันนั้นนะ
บ่มีเขาบ่ได้
ปงปงปังปังอยู่พี่น้องเอ้ยมันอย่างเด้บาดนี่เนาะ
โอ้
<laughs> สี
เฮาสิบ่ได้
สร้างผสมปูนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ผมว่าจริงๆเจ้าบ่มีสิทธิ์แก
เหลือแต่ฝาเบื้องนี้พี่น้องเอ้ย สองฝาสองด้านพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออยังไม่ได้
เหลือสองด้านพี่น้องเอ้ย
เจ้าเขาบอก อยู่บ่ได้เลยชู
ทางอ้ายผสมปูนระบาดนี่
แม่นบ่
ราศีมือผสมปูนจ้ะเนาะ
มือสร้าง
<laughs>
สมบูรณ์นะ
อันนี้แก้ว นี่ โอ้แนวมันแล้ว อันนี้เก็บร่างไว้ดีๆเด้เขามาเนี่ยมันยังได้ใช้เสียอยู่เลย กูสิเก็บไว้พร้อมไป มื้อจันทร์แหละกูสิหับได้พูดไปพร้อม กูนะ มันบ่ได้มัน
มันนี่ขึ้นคนละฝาแล้วเนาะบอลาเซโน่
เดี๋ยวเรา
เอาคนละฝาเลยมันนี่
มันบ่ได้
สองฝานะ
มันเป็นผู้
ได้สองฝาป่ะมันนี่
เรามือละสองฝา
มันเป็นผู้มันผู้ใดๆมันผู้ใด
อ๋อ
แล้วฝาที่เขาไปต่อฝาใหม่เนาะ
เออ
แล้วฝานี้ต่อฝาได้อีกบัดนี้พี่น้อย
หมู่จะขายเท่าใดเฮาซื้อเท่านั้นน่ะเฮาบ่ได้เป็นหนี้หมู่
มาทางพี่กับมันมืดเลยเด้อพี่น้อย
บริสุทธิ์โจรแล้วมีไผจะนับมาด้วยนะ นับมา เออ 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 ว่า
อ่ะกระทั่งของเขากับสภาพพี่พอต้องมันเบิ่งหอบทางเคลื่อน
อ้าวทางออกที่ดี
ประมาณก่อนพี่น้อยบาทนี้ก็ได้
เออ
อึ๊บเออ
โอ้
แดดแดดแต่แท้พี่น้อย
มาหาไปประตูเยอะ
ข้างนอกคนโบกแล้วแหล้วพี่น้อย
โอ้ ปิดก็ บ่ได้ฮอด5 นาทีจะอยู่ไหนไป ปิด นี่หรอ
คักหลายคักหลายพี่น้อง งามงามงาม ยาวไปแต่เพิ่นลุเลยพี่น้องเอ้ย นี่คือประมาณคักหลายคักหลาย โอ้ ข้างนอกแล้วบ่แล้วพี่น้อย เหลือแต่ข้างในพี่น้อย โอเค พ่อแม่พี่น้องอะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าก็สิได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว พบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไป พ่อแม่พี่น้องอะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าให้คลิปต่อๆ ไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะทางบ่าวเก้าขอขอบบุญและขอบพระคุณทาง FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาฮับเบิ่งฮับชมแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา ขอเพิ่นให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจ กันเบิดกับสุหม่องสุบ่อน สำหรับ FC ที่ฮักแพงทางบ่าวเก้า พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กะทางบ่าวเก้าบ่ได้ไปทางใด กะพอดีได้ไปเอาเงินเดือนมาพี่น้องเนาะ กะสิมาแจ้งทาง FC นำแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้ไปเอาเงินเดือนมาก็ได้ 1,800,000 พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทาง เดี๋ยวตอนแลงก็ทางบ่าวเก้าก็สิได้เอาเงินให้ทางน้องไอเดียพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนำแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้ยื่นใส่มือใส่ไม้ใส่มือหลานนำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าก็สิได้ล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าทางบ่าวเก้าว่าผิดพลาดประการใด ทางบ่าวเก้าก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยนำพี่นำน้องกันเบิดกันสู่หม่องสู่บ่อนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป ทางบ่าวเก้าขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง สบายดี